อ่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมินะมาต่อยอดกันสักหน่อยเมื่อสักครู่นี้เบรกเราไปเร็วไปนิดนึงนะไม่เป็นไรค่ะเราก็ยังคงมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องโดยอาจารย์รันเนี่ยอัดแน่นในช่วงเบรกนี้กันเลยนะคะ
ครับ อา ครับ อืม
เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ได้พูดถึงพระรุ่นอะไรนะอาจารย์ฮะ
ปากน้ำประแส เหรียญปากน้ำประแส
ปากน้ำพระแสทำไมอาจารย์ได้มาหลายองค์จังเลย
ใช่ประแส ก็ล่าสุดไปงานประกวดพระเครื่องที่จังหวัดจันทบุรี
อ๋อ ค่ะ
นะครับไป
แล้วเป็นไงอาจารย์
ก็ได้พระชุดนี้มา ก็ถือว่าโอเคเลย
อืม
สวยทุกเหรียญ
โอ้โห
ถูกใจทุกเหรียญ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเหรียญเลย
อ่า
เพราะว่าพระเขาเนี่ยยังอยู่ในซองเดิมๆ ยังอยู่ในซีลเดิมๆอยู่เลย
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ชอบเป็นพิเศษ
เนาะ
ผม ผมเนี่ยชอบพระเดิมๆแบบเนี้ย
อ๋อช่วงนี้เขามีการประกวดพระกันเยอะเหรอคะอาจารย์
นะ มีล่าสุดนี่ก็งานจันทบุรีนะครับจันทบุรี
จันทบุรี
แล้วก็เดี๋ยววันที่
อ่า
สิบสี่ กุมภาเนี่ย
อ่ะวันแห่งความรัก
เพื่อนๆ อ่า เพื่อนๆที่มีโอกาสนะครับ
อ่า
อยู่ใกล้ๆ
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกับวัดท่านอาจารย์ดิเรก วัดหนองทรายนะครับสามารถไปร่วมงานกันได้นะครับ
อือหือ
จะมีการถวายพระพุทธรูปนะครับ
อืม
พระพุทธรูปศิลปะอู่ทอง อู่ทองสุวรรณภูมินะครับ ซึ่งถวายโดยท่านพิสารเตยวิภาคนะครับ
อาจารย์ต้อย
อุป อ่า อาจารย์ต้อยเมืองนนท์นั่นเอง อุปนายกท่านที่หนึ่งนะครับอุปนายกท่านที่หนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีโอกาสก็เรียนเชิญกันได้นะครับ
อืม นะคะที่เวลาเวลาไหนนะคะอาจารย์
นะ น่าจะตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
อ่า
ช่วงเช้านะครับ มี มีขบวนแห่ มีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่ที่ไหนนะคะ
อ่า วัดหนองทราย วัดท่านอาจารย์ดิเรก
วัดหนองทรายท่านอาจารย์ดิ่เรกจังหวัดอะไรนะคะอาจารย์
ใช ใช่ใครว่างเนี่ย ใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยไปเริ่มตั้งแต่สองโมงเช้าเลย
ที่จังหวัดอะไรนะ
สุพรรณครับ
สุพรรณบุร
อ่า สองีโมงเช้าเนี่ย มี มีพิธีการแห่การอะไรนะครับนะ
อื ม
มีขบวนแห่
นะคะ
นะ
ก็ก็ไปกันอย่างน้อยๆเนี่ยถือว่าสำหรับใครที่อาจจะดูพระไม่เป็นไม่เป็นอะไรเนาะไปลองเริ่มต้นจุดนี้กันก่อนนะ
อืม ใช่
นะถือว่าสำคัญนะอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ ใช่ล่าสุดนี่ไปงานจันทร์มาโอ้โห คนเยอะ
อืม
อืม ถือว่าประสบความสำเร็จนะ
ยังไงอาจารย์
นะครับ คน คนเยอะดีนะครับนานๆเมืองจันทร์เขาจะจัดงานใหญ่
ค่ะ อ๋อ
นะ เขาไม่ค่อยมีงานใหญ่เท่าไหร่ วันนี้แล้วก็บังเอิญเราไปในงานเนี่ย เราสามารถซื้อได้
อืม
นะ ซื้อเหรียญพื้นที่ได้
โหเยี่ยมเลยนะคะ
นะก็ไม่ธรรมดา
อันนี้เนื้ออะไรนะคะอาจารย์
อันนี้เนื้อทองแดงนะครับ
เนื้อทองแดงทำไมสีดำขลับเลย
ใช่ มันสวยไง มันดำสนิทเลยอะ
ดำสนิทเลยแต่ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนสีได้ไหมคะ
อืม ไม่อะ ขนาดนี้ก็สวยมันมันก็ได้อยู่ประมาณนี้แหละ
ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ค่ะ
ออกเหลือบม่วงเหลือบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋ออ๋อเนี่ยอาจารย์นี่นี่นี่ใช่ไหม
อืม ใช
เป็น่ไงคะ
นะ อันนี้คนไปร่วมงานนี่ก็มีท่านชัยนฤทธิ์
นี่งานนี้งานที่ไหน อ๋อจันทบุรี
นะ ท่านชัยนฤทธิ์เพชรพันทองนะครับ คุณบีบ่อล้อนะครับ
อา
อ่า พลเรือเอกดอกเตอร์ปรีชาจำเจริญนะครับ ท่านประยับคำพันธ์นะครับ ท่านนายก
อืม
แล้วก็ท่านรองนายกนะครับ อุปนายกเนี่ยก็คือป้าต้อย และมีพี่โอกันตนา
ค่ะ
อันนี้เป็นช่วงบรรยากาศที่เขาร้องเพลง
ค่ะ อ๋อ
นะครับ ป๋าร้องเพลง ป๋าก็มอบเงินให้ ไอ้เราก็สมทบไปนะครับ
ค่ะ
มันเป็นประเพณีของเขา
น่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมของที่นั่นอยู่แล้วเวลานั้น
ใช่วัฒนธรรมของสังคมวงการพระนะครับ
ค่ะ
เอื้อกันไปเอื้อกันมา
อา
อันนี้รู้สึกจะเป็นทีมจันทบุรีนะ
ที่เนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับผมเนี่ย
เอ๊ะคุ้นๆ ท่านหนึ่ง เมื่อสักครู่
นะทีมงานจันทบุรีทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยแล้วก็มีการแต่งตั้งด้วย
อืม
แต่งตั้งอุปนายกแห่งภาคตะวันออกนะครับ อุปนายกคนใหม่นั่นก็คือหมอปู้จันทบุรีนะครับ
ท่านไหนนะอาจารย์
อ้วนๆใส่แว่นอันนี้น้องชายที่น่ารักนะครับ
อ๋อ
ไปก็ให้การต้อนรับหมอปู้ไปจันทร์หรือไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเขาจะมาดูแลก่อน
อืม ค่ะ อืม
นะเวลาเราไปเมืองจันทร์หรือไปที่ไหนก็แล้วแต่อย่างเงี้ย
เออ
นะเขาจะ
อันนี้เขาจัดที่ไหนนะอาจารย์คะ
อ่าอันนี้จัดที่โรงแรมโรงแรมมณีจันทร์
ค่ะ
นะงานเลี้ยงจัดที่โรงแรมมณีจันทร์นะครับ
อ๋อ คนเยอะไหม
โอ้เยอะ
ค่ะ
ประมูลได้ตั้งเกือบสองล้านอ่ะสองล้าน
โอ้โฮ ถือว่าประสบความสำเร็จนะได้ขนาดนี้
ใช่ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดนะครับเดี๋ยวก็จะมีมีอีกงานหนึ่งที่จันทร์เนี่ยต้องไปอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คืองานของจังหวัดปราจีนบุรี
อา
ร่วมกับจังหวัดจันทร์นะครับนั่นก็คือคุณลักษณ์ศรีเกตนะคุณลักษณ์ศรีเกตเป็นคนจัด
ค่ะ อา อาจารย์งั้นหนูถามขอถามเป็นความรู้นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการประกวดพระ
อืม
สมมุติว่าถ้าเกิดเรามีพระเนี่ย
อืม
เราจำเป็นไหมจะต้องบอกก่อนว่าเออเราอยากได้พระเนี่ยไปประกวดด้วย หรือว่าเราเดินดุ่มเข้าไป walk in ไปเลยได้หรือเปล่าหรือแบบไหนคะอาจารย์
อ่าในการประกวดแต่ละครั้งนะครับเขาจะมีโบชัว
อ๋อ
นะเขาจะมีโบชัวให้เป็นเล่มหนาๆเลย
ค่ะ
นะครับเป็นเล่มหนาๆแล้วก็ตรวจสอบรายการได้ว่าพระที่เรามีอยู่เนี้ย
อืม
อยู่ในในในอยู่ในโต๊ะไหน
ค่ะ
มีรายการประกวดไหมอย่างเงี้ยอย่าง
อ๋อ
ถ้าประกวดที่จันทร์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะมีหลากหลาย
อืม
แต่ถ้าเป็นสามพรานเนี่ยมีครบทุกประเภท
ค่ะ
นะมีครบทุกหลวงพ่อนะครับมีครบทุกโต๊ะแต่ถ้าเป็นงานงานใหญ่แต่ละจังหวัดอะไรต้องคอยเช็คก่อนคอยเช็คก่อนว่ามีโต๊ะนี้ไหมโต๊ะนี้ไหมโต๊ะนี้ไปรวมกับโต๊ะไหนนะเกจิ
อืม อืมโต๊ะนี้นั่นหมายถึงว่า
โต๊ะเกจิเกจิรูปเนี้ย
พระต้องเป็นพระเหมือนกันเหรออาจารย์
อ่าเหมือนสมมติสายสายสายตะวันออกอย่างเงี้ยบางครั้งเขาก็อาจจะแยกโต๊ะระหว่างโต๊ะหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสกับโต๊ะหลวงปู่ทิมแต่บางงานเขาก็สายตะวันออกทับงานไกลๆเขาก็อาจจะยุบมารวมกันอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ อืมอื ม เข้าใจแล้ว อาเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นะเข้าใจไหมเราต้องดูโบชัวแต่ละรายการแต่ละงานแต่ละงาน
อาต้องตามอะ
ถูกต้องต้องตามนะครับแล้วโบชัวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแจกตามศูนย์พระทั่วไป
ต้องตาม นะคะ ในวงการ อ๋อ จะมีแจกอยู่แล้วด้วย
ใช่เขาจะวางไว้เป็นปึ้ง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 แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับเดินหยิบฟรีได้เลย
อ่าว่ามีการจัด อา อ๋อ ว่าจะมีจัดในวันที่เท่าไร
อืม
เวลาไหน อะไรอย่างงี้แล้วพระอะไร
ถูกต้องครับงานนี้งานของใครของใครอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ แบบนี้นี่เองนะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะมีของดี
ใช่
มีพระดีๆเนี่ย นะ
อืม
ตามคำแนะนำของอาจารย์รันเลย
ใช่
นะคะ ว่าจะมีการจัดแบบไหนอย่างไร
ครับ
แล้วพระที่ตัวเองครอบครองอยู่นี้เนี่ย
อืม
ตรงหรือเปล่าในกลุ่มพระที่จะสามารถนำมาประกวดตามที่อาจารย์บอกนะคะ
ครับ อ่ะไปดูกันเลย
อา ได้ค่ะ
นี้นะครับอ่าเดี๋ยวลืมไม้จิ้มฟัน
นะคะ สำหรับใครที่สามารถมีคำถามเนี่ย สามารถส่งข้อความไว้ในเพจ
อืม
Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมิได้นะ
ครับ
ในช่วงเบรกหน้าเนี่ย เดี๋ยวออยจะ ถามคำถามให้อาจารย์รันนะตอบสดๆเลย แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วว่าในช่วงเบรกหน้าก็จะเปิดสายด้วย ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะคะ สี่ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 นะคะ ก็จะสามารถพูดคุยอาจารย์รันได้ เดี๋ยวอาจารย์รันเนี่ยจะตอบให้หายสงสัยไปเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องเชิญค่ะอาจารย์คะ
ใช่ ครับผมเหรียญปากน้ำประแสนะครับเหรียญรุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง
อืม
นะครับสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ในงานเทหล่อพระรูปนะครับกรมหลวงชุมพร
ค่ะ ค่ะ
นะเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญเสมานะครับเป็นรูปทรงเสมานะวิธีการดูนะครับนะจับเหรียญมานะ
ค่ะ
นะวิธีการดูนะครับหนึ่งจุดสังเกตต้องดูให้เป็นเหรียญปั๊มนะครับต้องดูให้เป็นเหรียญปั๊มก่อน
อ่า ค่ะ อ่าเดี๋ยว
นะเหรียญปั๊มเนี่ยคุณลักษณะของเขาเนี่ยองค์ประกอบของเขาก็คือมืดไปนิดนึงเว้ยเดี๋ยว
อ่า มือไปนิดนึงอาจารย์เพิ่มหน่อย
อ่าเพิ่มแสงหน่อย
ค่ะ
อ่ะเหรียญปั๊มนะครับคุณสมบัตินั่นก็คืออ่าพื้นนะพื้นจะเรียบตึงนะครับจะมีกระแสกระแสเหรียญวิ่งไปวิ่งเข้าหาขอบเหรียญนะครับเห็นไหมครับเนี่ยสาดเป็นรัศมีเลยนะครับนี่คือคุณสมบัติของเหรียญปั๊มนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญเสมานะตัวหนังสือเนี่ยค่อนข้างเล็กนิดนึงนะค่อนข้างเล็กนะครับตัวหนังสือค่อนข้างเล็กพ้นเรือเอกนะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับตัวหนังสือค่อนข้างเล็กแต่อ่านได้ใจความอ่า
อืม ค่ะ อ่า ตัวหนังสือคมนะคะอาจารย์
ใช่ถึงจะเล็กแต่คมนะครับถึงจะเล็กแต่คมนะตัวอักขระเลขยันนะครับยันมีเยอะมากนะยันแต่ละตัวนะครับเห็นไหมครับเยอะมากนะเจาะหูนะครับเจาะแค่พอห่วงสอดเข้าไปได้
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
พระบรมฉายาลักษณ์นะครับพระบรมฉายาลักษณ์ของเสด็จเตี่ยนะครับวิธีการสังเกตดูความคมชัดก่อนนะครับหน้าต้องเป็นหน้านี้เลยนะจำหน้าแม่นๆนะครับเห็นไหมครับคิ้วจมูกโด่งนะครับดวงตาคมนะคมกริบเลยนะครับตาเป็นเม็ดนะครับนะไล่ลงมานะครับไล่ลงมาเครื่องทรงนะเครื่องอิสระเครื่องราชและเครื่องเขาเรียกอะไรนะ
จ้ะ ค่ะ อิสริยาภรณ์
อิสริยาภรณ์
เครื่องราชอิสริยาภรณ์
อิสระยิอะไรนะ
<laughs> เครื่องราชอิสริยาภรณ์
อิส นะอิสริยาภรณ์แม่นะครับพวกนี้ต้องต้องต้องคมนะครับคมชัดลึกนะครับทุกอย่างเลยเห็นไหมครับนี่ดูให้คมนะครับดูให้คมนะต้องคมแบบนี้เลยเห็นไหมครับปุ๊บ
<laughs> ค่ะ
นะ
อืม
พอดูเสร็จแล้วนะครับทีนี้ให้มาดูบริเวณไหล่ขวาหรือไหล่ซ้ายเนี่ย
ค่ะ
จริงๆมันมีสองฝั่งนะฝั่งนี้มันมืดมันมองไม่เห็นนะครับบริเวณเหนือหัวไหล่นะครับเหนือหัวไหล่ทั้งสองสองฝั่งนะครับเนี่ยจะมีหนามแหลมๆโผล่ เห็นไหมครับ
ค่ะ
หนามเล็กๆโผล่ออกมานะครับคมคมมากนะครับฝั่งขวามือเรา นะครับเนี่ยบริเวณเนี้ยจะมีติ่งขึ้นมาหนึ่งติ่ง
อืม
คมๆเลย นะครับ ให้ดูธรรมชาติก่อน
อืม
นะครับดูธรรมชาติดูความคม
ค่ะ
นะดูความคมเป็นหลักนะครับ ปึ๊บรัศมีกระจายตัวหนังสือนะครับ
ค่ะ
คม คมทุกมิติเลย ของเก๊จะเบลอนะครับของเก๊จะเบลอรุ่นนี้จะมีสองบล็อกแล้วก็จะมีบล็อกเลขเก้าด้วย
อืม
นะครับเลขเก้าอยู่ด้านหลังนะ นี่ ดูรูปพรรณสันฐานก่อน มาดูอีกหนึ่งมุมนะครับมาดูอีกหนึ่งมุมเนี่ยบริเวณด้านบนเวลาเราลงกล้องส่องพระเนี่ยนะครับเราจะสังเกตเห็นเสี้ยนนะครับเสี้ยนอยู่ที่พื้นเนี่ยนะเสี้ยนจะวิ่งนะครับวิ่งเป็นแนวตั้งนะครับเป็นเสี้ยนเล็กๆเล็กๆนะครับ ปรากฏอยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลังมุมนี้มันมองไม่เห็นเนี่ย
จ้ะ
นะ ตะกันมันบังนะครับเห็นไหมครับ
อืม
แล้วความพิเศษของเหรียญรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าจะมีลายหนามตั้งแต่เนี่ย บริเวณด้านล่างสุดนะครับของอินทนูเนี่ย ไล่ขึ้นมา รอบศีรษะเลย นะครับรอบศีรษะ
อืม
ไล่มาถึงด้านล่างเลยนะครับเนี่ยจะปรากฏเสี้ยนเล็กๆเล็กๆเป็นลายหนามเนี่ยนะครับของเก๊ของเก๊ไม่ติดนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเสี้ยนพวกนี้มันจะเล็กมากเนี่ยเราเห็นเป็นประกายประกายเนี่ยเราเห็นเป็นแหลมๆคมๆเล็กๆเนี่ยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ถือถือเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง
มืดไปนิดหนึ่งค่ะอาจารย์
อ่ามันมืดไปนิดนึงนะ
อืม
น่าพอมองเห็นนะครับพอมองเห็นนี่
ค่ะ
เห็นไหมครับประกายเสี้ยนเนี่ยตามซอกนะครับประกายเสี้ยนตามซอกเนี่ย นี่ไล่ขึ้นมาเลย ไล่เลาะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับบริเวณฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังนะ ด้านนี้คือด้านหลังด้านหลังเนี่ยเสี้ยนเขาจะเยอะนิดนึงนะ เห็นไหมครับ
ค่ะ
เสี้ยนที่พื้นเนี่ยเขาจะเยอะนิดนึงด้านหลัง นะครับจะปรากฏลายเสี้ยนไล่ตั้งแต่ด้านล่างจะบดจะหลดบนเลย
อือฮึ
วิ่งเป็นแนวตั้งนะครับเนี่ย เห็นไหมเสี้ยนเขาจะเยอะนะครับตัวหนังสือเขาจะคม นะครับพิธีเททองหล่อพระรูป
ค่ะ
ปากน้ำประแส นะครับ เนี่ย เสี้ยนจะเยอะๆเป็นพิเศษด้านหลังนะครับ
อืม
รอยพับรอยล้นนะครับจะมีมุมบนแล้วก็มุมนี้เสมอ นะครับจะมีจะมีอยู่มุมนี้มุมนี้นะครับ สองฝั่งเลยนะครับรอยพับรอยล้นเนี่ย นะครับเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับว่าจะเหมือนกันไหม
อืม
นี่ นี่เห็นไหมครับรอยล้น
เหมือน
หน้าภาพมาจากตัวตัดตัวเดียวกันนะครับเนี่ย รอยล้นนะไม่เว้นแม้กระทั่งรอยสับรอยครูดเนี่ยรอยครูดตามสันขอบเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยคุณออยจะเห็นขีดขีดขีดบริเวณสันขอบนอกนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเห็นขีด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 อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็จะ เหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมอ่าจะมีขีดจะมีขีดบนสันขอบ
อืมเหมือนกันเลย
นะครับ นะเสี้ยนที่พื้นนะครับมุมนี้จะเห็นชัดหน่อย นี่เสี้ยนที่พื้นกระจายนะครับเนี่ยบริเวณเนี้ยจะมีเสี้ยนเป็นรัศมีออกมาเลย
ค่ะ
นะอิสวาสุเนี่ยฮะ เนี่ยเห็นไหมครับเสี้ยนที่พื้นนะ เสี้ยนกระจายเลยนะครับของเก๊เสี้ยนไม่กระจายแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ รอยสับรอยครูดรอยล้นนะครับเป็นจุดสังเกต นะเสี้ยนเห็นไหมครับ
ค่ะ
ปึ๊บ ด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นรูปพระนารายณ์นะครับความคมชัดเนี่ยต้องคมนะคมชัดลึกเลยนะครับอันนี้หน้าตาเขาตีไม่ขึ้นนิดนึงแต่เหรียญเดิมนะ
อืม มีผลไหมอย่างงี้อาจารย์
อ่ามีก็มีก็มีผลนะครับอีกเหรียญหนึ่งน่าน่าน่าจะตีเต็มกว่าอันนี้เห็นไหม
อืม ค่ะโอ้โฮ
พอตีเต็มเต็มแล้วก็จะเป็นแบบนี้
เห็นครบเลยนะ
อ่าใช่อย่าไปซีเรียสดูความเดิมเป็นหลักนะครับนะให้ดูรัศมีให้ดูเสี้ยนเนี่ยเป็นองค์ประกอบเสี้ยนเขาจะมีหนามโผล่ขึ้นมา
ค่ะ
เห็นไหมตามตัวตามอะไรเงี้ยแง่งแง่งแง่งอย่างเงี้ย เก๊เก๊ค่อนข้างห่างพอสมควรในเหรียญรุ่นนี้ นะครับดูรัศมีให้เยอะๆเข้าไว้ที่พื้นเนี่ยเห็นไหมครับ
ค่ะ
มันจะมีทั้งแนวตั้งแนวนอนแนวโค้งมีหมดนะจบครบทุกกระบวนท่านะครับเห็นไหมครับเครื่องทรงเครื่องทรงขององค์นารายณ์เห็นไหมครับแต่ละเม็ดเนี่ยเด้งๆทั้งนั้นเลย เนี่ยพวกสร้อยสังวานทับซวงเอยอะไรเอยกำไลมือกำไลเท้านะครับเนี่ยจงกระเบนที่นุ่งเนี่ย
ค่ะ
คมนะครับ นี่ อ่าเห็นไหมครับ
ค่ะ
เห็นเสี้ยนไหมฟืบฟืบฟืบเนี่ย บริเวณตัวถอกอ่า
อืม
นะความคมชัดนะครับ
ค่ะ
นี่สองห้าหนึ่งสอง ง่ายๆสบายๆนะครับรัศมีรัศมีที่ขอบนะครับกินมันจนถึงขอบเลยอ่า อย่างตัวนี้นะครับบริเวณนี้มุมนี้ก็จะมีเนื้อเกินเห็นไหมครับ
อืม
มุมนี้ก็มีเห็นไหมครับจะมีเนื้อเกิน นะจะมีเนื้อเกินเห็นไหมภาพมาจากแม่พิมพ์ตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นมันจะเหมือนกันทุกอย่าง
ค่ะ
นะขอบเนี่ยมันก็เหมือนนะครับขอบที่มันมีเนื้อเกินอย่างเงี้ยนะ คอยสังเกตจำใครจำมันนะครับจำเสี้ยนจำอะไรอย่างเงี้ยรอยพับรอยล้นนะครับ
ค่ะ
ล้นแล้วก็เป็นแอ่งนะเป็นหลุมเนี่ยเป็นหลุมเป็นแอ่งข้างในนะครับ โอ้เสี้ยนกระจาย มีแต่คนจะเอาเนี่ยสายแทบไหม้เลยนะครับวันนี้อืม
เนี่ยเหรอ
เราก็บอกว่าวันนี้เราไม่ได้เข้าดิอ่ามีแต่คนจะวิ่งมาเอาเหรียญนี้
งั้นอย่างนี้ราคากลางเท่าไหร่นะอาจารย์
ราคากลางเนี่ยผมซื้อเข้าอยู่หนึ่งหมื่นวันนั้นอะ
อ่า
เหรียญละหมื่น
อ๋อ
ใช่ครับมันก็ขายได้ไม่ไม่แพงมากอะหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่อยากจะขายนะเพราะว่า
ค่ะ
ในอดีต
อนาคตสดใสไหม
ในอดีตมันสองหมื่นกว่าแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้สกรูมันมันสกรูถอยอะ
โอ้โห ค่ะอาจารย์
เหรียญเข้าสกรูถอยเราก็เลยอยากจะเก็บไว้สักพักหนึ่ง
อืม
นะครับอยากจะเก็บไว้รอรอจังหวะแบบ สวยๆงามๆหน่อย
อ่าอาจารย์มองรูปการอนาคตน่าจะสดใสไหมคะ
โอ้ยเขาเล่นมันเป็นเหรียญหลักที่เล่นอยู่แล้ว
เนี่ย เนี่ยเหรออ๋อ
ใช่เป็นเหรียญหลักที่เล่นนี่แต่ว่าวันนี้มันถอยมาแต่เราเจอสภาพอย่างเงี้ยเราก็ต้องเก็บนะถ้าเจอไม่สวยเราก็ขายนะครับส่วนตัวตัดนะครับตัวตัดด้านข้างด้านข้างเนี่ยไม่น่ามีอะไรซับซ้อนนะครับตัวตัดเนี่ย
ค่ะ อืม จ้ะ
ตัวตัดด้านข้างอันนี้ให้ให้ให้ดูจากมุมบนก่อนนะ
ค่ะ
อ่ามุมด้านบนนะครับ
ไม่ค่อยชัด อ่า เป๊ะเลยอาจารย์
อ่าเห็นไหมครับอันนี้อันนี้คือลักษณะของตัวตัด ด้านบนสุดเห็นไหม นะตรงร่องกลางมันจะแตกๆนิดนึงมันก็แตกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งฝั่งนะ
ค่ะ
อีกหนึ่งฝั่ง
ค่ะ
ปึ๊บ อ่ะ เห็นไหมครับอีกหนึ่งฝั่งเนี่ยด้านบนสุดเนี่ยเป็นจุดจ่ายตังนะ เห็นไหมครับ คุณออยเห็นเห็นความผิดปกติอะไรปะ
ค่ะ อืม ตรงไอ้เนี่ย
ด้านบนสุดเนี่ยเห็นไหม
อ่านั่นแหละ ไอ้ตรงเขาเรียกไม่ถูก <chuckles> ไอ้ตรงในเนื้อ
อ่า เขาจะมีรอยบากเห็นไหมเขาจะมีรอยบากแล้วก็เขาจะหล่นลงไปอีกชั้นหนึ่ง
อ่านั่นแหละ
หล่นลงไปนิดๆเหรียญนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยบากไหม
อาจารย์อย่างนี้มัน อย่างนี้มันมีไม่เท่ากันอย่างเงี้ย มันจะมีผลอะไรไหมคะ
ไม่เท่ากันหมายความว่า
หมายถึงว่าคัน อ่า รอยอ่ะ
อ๋อมันต้องมีทุกเหรียญดิ
ก็เนี่ยดูแล้วมันไม่เท่ากันอ่ะ
มันมันเป็น question mark ของเขาเนี่ยด้านบนสุดนะครับเนี่ยเวลาเราหันเหรียญปกติใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ เราพลิกกลับมายกขึ้นนะครับขวามือเรา
อืม
อ่าขวามือเรานะครับบริเวณเนี้ยด้านบนสุดจ่ายตังค์ได้เลย
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยจะมีรอยบากนะอันนี้สูงอันนี้ต่ำ เห็นไหมครับ บนขอบเหรียญน่ะสันขอบเหรียญมันจะแหว่งลงไปเห็นไหม
ค่ะ อ่า
เหรียญนี้ก็เช่นเดียวกัน
นั่นแหละ
แหว่งลงไปเหมือนกันเนี่ย ปึ๊บ
อ๋อ
ลักษณะเดียวกันเลย จ่ายตังค์ได้เลย
ค่ะ
นะแหว่งมากแหว่งน้อยแล้วแต่การการการขยับเขยื้อนของบล็อกนะครับเห็นไหม อันนี้แหว่งเยอะหน่อยแต่อันนี้ก็แหว่งนะครับแหว่งแล้วก็เห็นไหมจะมีเส้นแตกขั้นเนี่ยเป็นจุดจ่ายตังค์ตัวตัดก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับตัดแล้วขาดเลยนะมองเห็นรอยตัดบางๆลางๆเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เนี่ยตัดแล้วฉีกขาดเลย
ค่ะ
เนี่ย อันนี้เป็นด้านข้าง ลักษณะด้านข้างนะครับเห็นไหมตัวตัดเขาใหญ่ๆหยาบนิดนึง นะพระปีหนึ่งกว่าเนี่ยตัวตัดหยาบนะตัวตัดค่อนข้างหยาบนะครับ
อืม
เนี่ยร่องตรงกันเห็นไหม
ค่ะอาจารย์
นะร่องตรงกันถ้ามองจากช่องไฟเนี่ยเห็นไหม ช่องนี้กับช่องนี้เนี่ยจะช่องเดียวกัน นะครับแล้วเว้นช่องไฟไปด้านบนเนี่ยก็จะช่องเดียวกัน เนี่ยอันนี้วิธีการเทียบตัวตัดนะครับ นี่ อันนี้เป็นด้านล่างแล้ว ให้ดูหลายๆมุมนะครับอันนี้เป็นด้านล่าง
อืม
ด้านล่างสุดของเหรียญเนี่ยเห็นไหม ปึ๊บ อีกหนึ่งมุมเนี่ยให้ดูทั่วๆเลยนะครับ สำคัญสุดคือด้านบนสุดนะครับด้านบนสุด อันนี้คือด้านล่างเห็นไหมเนี่ยมันมันแตกมันก็จะแตกเหมือนกันตรงมุมอะคุณออยอันนี้เป็นมุมล่างสุดนะครับล่างสุด
อืม
เห็นไหมเห็นรอยบากร่องนี้ไหม
อ๋อ เห็นค่ะ
อ่าแล้วเห็นรอยบากร่องนี้ไหม
เห็นค่ะอาจารย์
เนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะ
อ๋อนั่นน่ะ ที่จะถามคือตรงเนี้ย
ไม่ไม่ใช่อันนี้โลหะมันฉีก
อ๋อ
มันกรอบมันฉีกไปตอนปั๊มนะครับ
ก็ไม่มีผลนะ
อ่าไม่มีผลนี่ให้มาดูคู่หน้านี้นะมาดูร่องนี้หนึ่งร่องเนี่ยนี่หนึ่งร่องเห็นไหมเหมือนกันทุกประการ
ค่ะ
เนี่ยง่ายๆเทียบรอยตัดอันนี้มุมล่างสุด นะครับมุมล่างสุดของเหรียญเนี่ยบริเวณนี้พอดีเลย อ่าบริเวณมุมล่างสุดนะครับบริเวณมุมเนี้ย
อืม
ไม่ยากแล้วก็บนขวามือ ขวามือบนสุดนะครับ ตามนี้เลย นี่ แค่นี้จ่ายตังค์
จ่ายตังค์ได้เลย
อ่าดูความคมชัดรีบจ่ายตังค์เลยเดี๋ยวเจ้าของเปลี่ยนใจนะครับเห็นไหมครับเนี่ย
<laughs>
ชัดเจนนะ
ชัดค่ะ
อ่าโอเค
ชัดเลยแหละนะ
อ่าไม่เข้าใจก็ส่งรูปถ่ายมาถาม
นะคะ
นะครับ
ก็ดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะ
ดูย้อนหลังได้ดูย้อนหลังได้
ในเพจ Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมินะ หรือว่าไปเปิดดูใน
อืม
YouTube ก็ได้ค่ะ กด Subscribe เอาไว้นะ คุณก็จะได้ไม่พลาด แล้วก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ อย่างเพจ Facebook เนี่ย
อืม
ถ้าเกิดยังไม่มีเวลานะ ตอนนี้นะ ที่มีการไลฟ์เนี่ย ก็สามารถปักหมุดเอาไว้นะคะ หรือว่าโพสต์เอาไว้ที่หน้าวอลของตัวเอง แล้วค่อยมาดูทีหลังก็ได้ เช่นเดียวกันนะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้นะ ที่สามารถกอบโกยได้จากรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิ โดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์พักสักครู่เพราะช่วงหน้าเดี๋ยวเปิดสายให้พูดคุยกับอาจารย์รันนะ มีคำถามใดๆที่อยากจะพูดคุยอาจารย์ถามได้ตรงๆเลย
ถามได้เลย
ศูนย์ส อง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง หรือส่งข้อความมาทาง
ครับ
เอส เอ็ม เอส นะคะ สี่ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 หรือว่าส่งข้อความมาได้ผ่านทางเพจ Facebook ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ครับ